ทุกคนพอทราบเรื่องราวของอาณาจักรเจนละบ้างไหมคะ ว่าอาณาจักรเจนละนี้ตั้งอยู่ที่ใด ใครเป็นคนเริ่มก่อสร้างหรือว่ามีตั้งแต่ตอนไหน ซึ่งคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะพาทุกคนมาหาคำตอบค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าอาณาจักรเจนละเริ่มต้นขึ้นที่ปราสาทวัดภู เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ ก่อนจะมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปที่ครูอ้อนลง ทุกคนสามารถกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปที่ครูอ้อนลงได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาณาจักรเจนละค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงปราสาทวัดภู ซึ่งอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ และเรื่องราวของอาณาจักรเจนละนี้ ถือว่าเป็นอาณาจักรที่มีความเก่าแก่นะคะ เขาบอกว่าเกิดก่อนอาณาจักรฟูนันค่ะ ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าอาณาจักรเจนละนี้ ถือว่าครอบคลุมทางภาคอีสานตอนใต้ของประเทศไทยเราด้วย ซึ่งอดีตนั้นนะในยุคของดึกดำบรรพ์หรือว่าตั้งแต่พันปีมาแล้วนะเขาไม่ได้แบ่งเป็นเรื่องของประเทศประเทศแบบนี้นะคะเขาจะแบ่งเป็นอาณาเขตนะคะว่าอันเนี้ยของขอมนะ อันนี้ของเจนละนะ อันนี้ของจามปานะ มันจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะคะว่าเป็นอาณานิคมของใคร ใครเก่งใครไปสู้รบ แล้วก็เอาเมืองนั้นมากวาดต้อนผู้คนมาก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะก็จะตั้งถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไม่ได้แบ่งแยกเนาะแต่อาณาจักรเจนละนี้นะคะเขาบอกว่ามีหลักฐานอยู่ที่ปราสาทวัดภูด้วยค่ะ ว่าเป็นรูปแกะสลักต่างๆนะคะเป็นเรื่องราวของพระศิวะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็เชื่อมโยงนะคะแสดงให้เห็นว่าอาณาจักรเจนละเนี่ยมีอายุมากหลายพันปีค่ะ อาณาจักรเจนละนะคะหรือว่าอาณาจักรอิสานปุระนะคะเป็นอาณาจักรโบราณ เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ปัจจุบันก็คือภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทย ตอนบนของประเทศกัมพูชา และตอนล่างของประเทศลาวค่ะ สถาปนาขึ้นโดยพระเจ้าอิสานวรมันนะคะ ผู้สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์เจนละค่ะ ก็คือพระเจ้ามเหนทรวรมัน หรือพระเจ้าจิตเสนผู้ครองแคว้นเจนละนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้รับการสืบทอดอำนาจจากพระเจ้าจิตเสนแล้ว พระเจ้าอิสานวรมันเสด็จขึ้นครองราชย์ราวพศ 1153 ถึงพศ 1198 ค่ะ ได้ทำสงครามกับอาณาจักรฟูนันค่ะ ที่ยึดพื้นที่ทางตอนใต้นะคะ ในที่สุดก็ได้ควบรวบเป็นอาณาจักรเดียวกันค่ะ เป็นการสูญสิ้นอาณาจักรฟูนัน และก็ได้สถาปนาศูนย์กลางการปกครองขึ้นใหม่ ชื่อว่าอีสานปูระ หรือว่าเมืองอีสานปูระที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ ที่พระเจ้าอีสานวรมันสถาปนาขึ้น นักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าตั้งอยู่บริเวณกลุ่มปราสาทสมโบไพกุกนะคะ ในเขตจังหวัดกำปงธมในประเทศกัมพูชานะคะ ซึ่งปรากฏหลักฐานปราสาทอิฐนะคะ ศาสนสถานในศาสนาฮินดูจำนวนมากเลยค่ะ จากเอกสารของราชวงศ์สุยนะคะ ระบุว่าฟูนันซึ่งส่งทูตมาในช่วงคศ 616 ถึง 617 นั้นนะคะ มีเมืองขึ้นเมืองหนึ่งนามว่าเจนละค่ะ ภายหลังผู้นำเจนละยกทัพไปตีฟูนันได้สำเร็จไม่ไปเป็นเมืองขึ้นอีกต่อไป และเอกสารอื่นๆนำข้อความนี้ไปอ้างถึง ซึ่งก็เป็นที่โต้แย้งเรื่องความถูกต้องแม่นยำนะคะตั้งแต่คริสตทศวรรษ 1970 ค่ะ นอกจากนี้ที่เอกสารจีนก็บอกว่าเจนละเป็นรัฐอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ก็ถกเถียงกันมาช้านานเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของผู้บันทึกเอกสารจีนหรือไม่นะคะ และนักวิชาการส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็เห็นว่าเจนละนะคะเป็นรัฐต่างๆที่มารวมกลุ่มกันอย่างหลวมๆและชั่วคราวมากกว่าจะเป็นรัฐอันหนึ่งอันเดียวกันกับฟูนันนั่นเองค่ะซึ่งมีหลักฐานอีกฉบับนะคะเขาบอกว่าศูนย์กลางดั้งเดิมของอาณาจักรเจนละคงตั้งอยู่ทางตอนกลางของลุ่มแม่น้ำโขงแถบเหนือจำปาสักนะคะในประเทศลาวปัจจุบัน อาณาจักรเจนละนะคะเป็นอาณาจักรขอมรุ่นต้นที่เคยเป็นประเทศราชต่ออาณาจักรฟูนันตั้งแต่สมัยพระเจ้าภววรมันที่1ลงมานะคะจนถึงพระเจ้าชัยวรมันที่1เป็นระยะที่แผ่ขยายอำนาจลงไปทางทิศใต้แถบปากแม่น้ำโขงค่ะและทิศตะวันตกแถบทะเลสาบใหญ่ค่ะอันเคยเป็นดินแดนของอาณาจักรฟูนันมาก่อนต่อมาหลังพ.ศ. 1249 อาณาจักรเจนละได้แบ่งแยกเป็น2แคว้นก็คือทางภาคเหนือนะคะก็กลายเป็นแคว้นเจนละบกทางภาคใต้นะคะก็กลายเป็นแคว้นเจนละน้ำต่อมาพระราชาแห่งเมืองสัมพุปุระหรือว่าสมโบนั่นเองนะได้ทรงรวบรวมแคว้นเจนละบกและก็แคว้นเจนละน้ำเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะเป็นการเริ่มอาณาจักรขอมอย่างแท้จริงนะคะในปีพ.ศ. 1345 ค่ะและจากหลักฐานเรื่องราวของอาณาจักรเจนละนะคะเขาก็บอกว่าอาณาจักรเจนละเนี้ยนะคะมี สถาปัตยกรรมที่บ่งบอกว่าอยู่ในยุคของอาณาจักรเจนละนั่นก็คืออยู่ที่ภูเขาวัดภูค่ะสำหรับภาษาจีนนะคะเขาจะเรียกว่าลิงเคียโปโปนะคะหรือคำว่าลิงคปาระวัตตะนะคะที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองเศรษฐปุระราชธานีนะคะได้มีการสร้างเทวสถานนะคะเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงขนาดใหญ่นะคะขึ้นบนภูเขานั่นก็คือบนภูเขาปราสาทวัดภูที่พวกเราเห็นนั่นเองค่ะต่อมาพระเจ้าอีสานวรมันนะคะโอรสของพระเจ้าจิตเสนได้ย้ายเมืองหลวงไปตั้งอยู่ที่เมืองอีสานปุระซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองกำปงธมประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนะคะก็ประมาณ30กิโลเมตรซึ่งมีโบราณสถานนะคะศิลปะสมโบด้วยค่ะ ระหว่างพ.ศ. 1170 ถึง 1240 นั้นนะคะอาณาจักรขอมก็มีกษัตริย์ครองราชย์ก็คือพระเจ้าภววรมันที่2พระโอรสของพระเจ้าอีสานวรมันที่2และพระเจ้าชัยวรมันที่1ด้วยค่ะโอรสของพระเจ้าภววรมันที่2นี้นะคะเป็นสมัยที่สร้างศิลปะขอมแบบไพระกเมงนะคะซึ่งระหว่างพ.ศ. 1140 ถึง 1250 นั่นเองค่ะสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่1นั้นนะคะอาณาจักรเจนละเนี่ยได้เกิดการแบ่งแยกนะคะออกเป็นพวกเจนละบกแล้วก็เจนละน้ำนั่นเองนะคะซึ่งเขาจะออกเสียงว่าเจนละบนนะคะหรือว่าเจนละบกนะก็คือทางลุ่มแม่น้ำโขงตอนใต้และก็พวกเจนละน้ำหรือว่าเจนละล่างนั่นเองนะคะก็คืออยู่ในดินแดนตอนกลางพ.ศ. 1250 ถึง 1350 นั่นเองค่ะ ต่อมาในสมัยพระเจ้าสัญชัยนะคะพวกเจนละน้ำเนี่ยก็ได้ถูกชวาเข้าตีแตกและก็มีอำนาจในอาณาจักรแห่งนี้ด้วยเมื่ออาณาจักรขอมนะคะล่มสลายลงในราวคริสตศตวรรษที่8นะคะพระเจ้าชัยวรมันที่2ก็ได้เสด็จมาจากชวาแล้วก็ทำการรวบรวมพวกเจนละทั้งสองกลุ่มก็คือให้ประกาศอิสรภาพนะคะจากอำนาจของชวาและก็ได้สร้างอาณาจักรขอมสมัยเมืองพระนครขึ้นค่ะ พระเจ้าชัยวรมันที่2หรือพระเจ้าปรเมศวรนะคะได้ทำการรวบรวมพวกเจนละบกและก็พวกเจนละน้ำเนี่ยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยรับเอาลัทธิไสเรนนะคะหรือว่าเทวราชาเข้ามาทำการสถาปนาอาณาจักรใหม่ขึ้นโดยทำการสร้างราชธานีขึ้นใหม่นะคะหลายแห่งและก็มีการสร้างปราสาทหินหรือว่าเทวาลัยนั่นเองซึ่งมีเหตุการณ์ย้ายราชธานีขึ้นหลายครั้งด้วยค่ะจนในที่สุดก็ลงตัวเป็นการสร้างนครวัดนครธมขึ้นแทนค่ะโดยเหตุนี้อาณาจักรขอมในสมัยนั้นจึงมีความชำนาญในการสร้างราชธานีขึ้นหลายแห่งเลยนะคะและมีการสร้างปราสาทหินที่เป็นศิลปะขอม ขึ้นหลายแบบด้วยนะคะ ก็คือในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2นั้นนะคะ พระองค์ได้ทำการสร้างเมืองอินทปุระเป็นราชธานีขึ้นที่บริเวณใกล้เมืองกำแพงจามนะคะ สร้างเมืองหริหราลัยนะคะ หรือว่าร่อรวยนะคะ เป็นราชธานี สร้างเมืองอมเรนทรปุระนะคะ เป็นราชธานี แล้วก็สร้างเมืองมเหนทรบรรพตนะคะ หรือว่าพนมกุเลนเนี่ยเป็นราชธานีด้วยค่ะ สำหรับอาณาจักรเจนละนั้นนะคะ เขาบอกว่าไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดนะคะว่ากลุ่มเนี้ยมาจากเชื้อสายไหนค่ะ แต่เข้าใจกันว่ามีเชื้อสายเดียวกับพวกมอญนะคะ เคยอยู่ในบริเวณภาคตะวันตกของประเทศจีน และก็ได้อพยพเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ราว 500 ปีก่อนคศค่ะในบริเวณประเทศลาวตอนล่างนะคะ ในสมัยฟูนันเรืองอำนาจ และก็เจนละเนี่ยก็ตกอยู่ใต้อำนาจของฟูนัน จนถึงคศ550 ค่ะ ฟูนันก็เริ่มเสื่อม ผู้นำของเจนละจึงได้รวบรวมสมัครพรรคพวกพากันกระด้างกระเดื่องต่อฟูนันค่ะ เป็นผลให้ฟูนันนั้นน่ะเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเป็นเอกราชได้นะคะ ก็เข้ายึดเมืองวยาทปุระของฟูนัน ตั้งแต่นั้นมาฟูนันก็ตกอยู่ใต้อำนาจของเจนละนั่นเองค่ะ ความเจริญของอาณาจักรเจนละสมัยแรกนั้นนะคะ นโยบายของเจนละนั้นต้องการสร้างแสนยานุภาพเพื่อความยิ่งใหญ่แล้วก็อยู่รอดนะคะ โดยการขยายอาณาเขตออกไปให้ได้มากที่สุด เช่นในสมัยพระเจ้าพววรมันนะคะ ทรงสร้างเมืองหลวงที่ปราสาทภูค่ะ ก็คือสตรึงเตรงนั่นเองนะคะ เพื่อทำสงครามปราบพวกแคว้นต่างๆ ไว้ในอำนาจจนถึงสมัยพระเจ้าจิตเสน ทรงเป็นนักรบที่มีความสามารถนะคะ ได้ขยายอาณาเขตไปถึงแม่น้ำมูล และทรงปรับปรุงเศรษฐกิจของเจนละจนเจริญมั่งคั่งขึ้นนะคะ มีบันทึกของจีนนะคะว่าพระองค์เนี่ยทรงทูตไปจีนหลายครั้งอำนาจของพระองค์ขยายมาถึงเมืองศรีเทพด้วยนะคะ เมืองศรีเทพนั่นก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะและจังหวัดสระบุรีนะคะ หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ พระราชโอรสก็คือพระเจ้าอิสานวรมันก็ได้มาปกครองต่อนะคะ พระองค์มีความสามารถผนวกดินแดนของอาณาจักรฟูนัน ซึ่งเคยยิ่งใหญ่มาแต่ก่อนนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเจนละค่ะ สมัยของพระองค์ก็ทรงขยายอาณาเขตไปได้อย่างกว้างขวางที่สุดนะคะ ทางเหนือก็มีอิทธิพลขึ้นไปจนถึงดินแดนจีนค่ะ ทางตะวันออกก็ทรงมีอิทธิพลเหนืออาณาจักรจำปา และก็ขยายอิทธิพลนะคะมาถึงภาคใต้ของประเทศไทยเราด้วยนะคะ พระเจ้าอิสานวรมันนะคะ ได้ดำเนินการย้ายเมืองหลวงใหม่นะคะ โดยใช้ชื่อว่าอิสานปุระนั่นเอง ทำให้สามารถขยายอำนาจไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลสาบทางฝั่งของเขมรได้ด้วยค่ะ สำหรับอาณาจักรเจนละก็เป็นเช่นเดียวกับอาณาจักรฟูนันนะคะที่ได้รับการขนานนามจากชาวจีน ในความเป็นจริงแล้วอาณาจักรเจนละร่วมสมัยกับอาณาจักรกัมพูชานะคะก่อนการฟื้นฟูพุทธศตวรรษที่ 14 ประวัติศาสตร์ของเจนละค่อนข้างซับซ้อนนะคะและก็สับสนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน อาณาจักรเจนละอาจแบ่งออกได้เป็น2สมัยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเจนละที่มีชัยเหนืออาณาจักรฟูนันและก็อาณาจักรเจนละที่บรรลุถึงความเจริญสูงสุดค่ะ ต่อมาอาณาจักรเจนละแบ่งออกในพุทธศตวรรษที่ 13 นะคะซึ่งเป็นสมัยที่สิ้นสุดการเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ในอุษาคเนย์จากตำนานนะคะกล่าวว่าราชวงศ์ของอาณาจักรเจนละสืบเชื้อสายลงมาจากฤาษีกัมพูนะคะกับเทพธิดาเมรากำเนิดของอาณาจักรเจนละเนี้ยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของสปป.ลาวในปัจจุบันในบริเวณแขวงจำปาสักนะคะอาณาจักรนี้ครอบครองดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงรวมถึงประเทศลาวและประเทศไทยบางส่วนค่ะ ศูนย์กลางสำคัญของศาสนานะคะก็ยังเป็นปราสาทวัดภูนะคะซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับตัวเมืองจำปาสักค่ะเมื่อกษัตริย์แห่งเจนละปราบปรามดินแดนตอนล่างของแม่น้ำโขงแล้วนะคะพระองค์ก็ยังคงให้ความสำคัญแก่วัดภูสืบต่อมาค่ะกษัตริย์เขมรเสด็จไปแสวงบุญและก็สักการะศาสนสถานแห่งนี้อยู่เสมอเลยค่ะทรงสร้างศาสนสถานซึ่งยังคงเหลือหลักฐานอยู่ตราบจนกระทั่งปัจจุบัน ซึ่งแขวงจำปาสักในสปป.ลาวนี้นะคะปัจจุบันก็อยู่ห่างจากชายแดนไทยด้านอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเนี้ยนะคะก็ผ่านทางด่านช่องเม็กเข้าไปประมาณ40 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เส้นทางตรงนี้นะคะก็เริ่มก่อสร้างเพื่อเชื่อมไปยังเมืองดานังสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามได้ด้วยค่ะ ซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.ธิดาสารยานะคะอดีตหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะบันทึกไว้ในหนังสือเจนละประวัติศาสตร์อีสานโบราณว่าต้นกำเนิดของเจนละอยู่ที่วัดภูก็คือจำปาสักนั่นเองและก็เจนละเนี่ยเป็นทายาททางดินแดนสืบต่อจากอาณาจักรฟูนันบริเวณทะเลสาบใหญ่ค่ะดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงค่ะ ต่อจากเจนละนะคะก็คืออาณาจักรขอมเมืองพระนครอันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเจนละคือต้นประวัติศาสตร์ขอมปัจจุบันปราสาทวัดภูก็กลายเป็นแหล่งโบราณสถานร้างนะคะที่ยังไม่ได้รับการบูรณะอยู่ห่างจากชายแดนลาวแล้วก็กัมพูชาทางตอนเหนือเนี่ยเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะจึงไม่แปลกค่ะที่ปราสาทวัดภูแห่งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นและก็ต้นแบบของปราสาทขอมในสมัยหลังๆอย่างที่ปรากฏในปัจจุบันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนคงพอจะทราบเรื่องราวของอาณาจักรเจนละ ไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมคะ และครูออนก็อยากจะแนะนำด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสไปเที่ยวที่ปราสาทวัดภูนะถือว่าเป็นปราสาทที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับตำนานในบรรพบุรุษที่สร้างสมขึ้นมานะคะ ก็คือตั้งแต่ขอมเรืองอำนาจ ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้ว่าประวัติความเป็นมาของอาณาจักรที่รุ่งเรือง และก็เก่าแก่อย่างเงี้ยมันสร้างขึ้นมายังไงนะครูอ้อนเนี่ยชอบมากเลยที่เกี่ยวกับเรื่องราวของพวกอาณาจักรโบราณนะคะแล้วเรื่องของพวกสถาปัตยกรรมที่เป็นปราสาทหินต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเก่าแก่มันขลังนะคะสร้างขึ้นได้ยังไงใหญ่โตมโหฬารนะคะครูอ้อนก็เลยอยากที่จะนำข้อมูลพวกนี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่อยากพูดยาวนะครูอ้อนพูดไปเนี่ยคือจบไม่ได้ตลอดเลยถ้าชอบคลิปนี้ครูอ้อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนด้วยนะคะถ้าท่านไหนต้องการสนับสนุนช่อง YouTube ครูอ้อนสามารถกดปุ่มขอบคุณหรือว่า Super Thanks ใต้คลิปที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ